สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้แวะมาวัด มฤคทายวันอำเภอหัวหินจ้ะ วัดมฤคทายวัน อาจจะชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยนะ แต่ว่าก็เป็นวัดที่ว่า เก่ามากแล้วจ้ะ สมัย สองพันห้าร้อยสิบสาม เนาะ วันนี้เข้ามาเขาก็มีการ ทำบุญกฐินกันจ้ะ ทำบุญกฐินกัน ก็จะมีเสียงมีอะไร ดังแต่ว่าป้าก็ปิดเสียงจ้า ปิดเสียงคลิป วัดมฤคทายวันนี้ จะมีองค์พระพุทธรูปอะเนาะสวยงามมากเลยจ้ะ โบสถ์ก็สวยจ้า ก็ได้เข้ามา กราบพระนะกราบพระพุทธรูป มาชมโบสถ์สวยๆจ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยจ้ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ว่าผ่านขึ้นกรุงเทพจ้ะทุกคน ก็มาแวะที่ วัดมฤคทายวันอำเภอหัวหินจ้ะ ก็เดินชมโบสถ์จ้ะทุกคน โบสถ์ โบสถ์ของวัด ของวัดไทยทุกที่น่าจะสวยมากเลยจ้ะ วันนี้เขาก็มี งานกฐินจ้ะ เนี่ยจ้ะพระพุทธรูปสวยงามมากเลยจ้ะ โบสถ์สวยงาม มาชมโบสถ์สวยๆแล้วก็ท้องฟ้านะท้องฟ้าสวยๆพระพุทธรูปงามมากเลยจ้ะ สาธุสาธุสาธุจ้ะ เนี่ยจ้ะงดงามมากเลยจ้ะ วันนี้อากาศดีจ้ะทุกคน แสงในคลิปก็เลยแบบออกมาสวยอะเนาะ โบสถ์ก็สวยงามจ้ะเนี่ยจ้ะ วัดมฤคทายวันอยู่ที่อำเภอหัวหินจ้ะ เนี่ยจ้ะ วัดมฤคทายวันเนี่ยจ้ะ พศสองพันห้าร้อยสิบสามจ้ะ ตรงนี้จะเป็นด้านในจ้ะทุกคน ด้านในด้านในวัดนะนะ ตรงนี้จะออกมานอกวัดแล้วจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you thank you bye bye.